สวัสดีค่ะ ไอช่า Aisha Channel ค่ะ สำหรับเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ เป็นเดือนที่พิเศษมากเลยนะ เพราะว่าช่อง Aisha Channel จะมีคอนเทนต์พิเศษมากมาย ทั้ง เอ็ม วี เพลง คอนเสิร์ตใหญ่ปลายเดือน ยี่สิบเก้า กรกฎาคมวันเกิด คอนเสิร์ต สามสิบเอ็ด นะคะ ไอช่าอยากจะชวนกุ๊ปเปี้ยและเพื่อนๆทุกคนที่ยังไม่รู้จักไอช่ามาทำความรู้จักและสนุกสุดเหวี่ยงไปด้วยกันตลอดทั้งเดือนนี้เลยนะคะ 안녕하세요. 아이샤 아이샤 채널입니다. 오늘 혼자 좀 알아주세요. 네. 오늘 하거든요. 아이샤 채널을 오늘 콘텐트 너무 갖다 놨고 웃으면 무서워. 안녕하세요. 저는 아이샤입니다. 아, 저는 와커피안거든요. 오늘 어떻게 영어 요즘아요. 아!